ไม่ไม่ไม่มีแบตนะ เปิดไม่ติดนะ เปิดไม่ติดนะ นะ นะไม่มีฐาน ไม่มีฐานนะ ต้องบิดตรงนี้มาที่
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
นี่ก่อน
กับอัลบั้ม Extra Mile นะคะ เป็นงานของ
อ๋อ
แอนทิติมาที่ออกมาทำหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็อยู่คู่สามซุปเปอร์แก๊งนั่นเอง
นี่ไม่ได้ชักเสา
ไม่ต้องให้คอยวอนฟ้าส่งมาหน่อย เมื่อชนเงา
ครับ เพราะว่าคืนหมาหอนเมื่อวาน ไงบรรยากาศที่นี่
ค่ะ
เลื่อนไปนิดเดียวก็เจอช่องครับ
นี่
รับช่องได้เยอะมาก
คุยกันในไลฟ์
ละเอียดมากเลย
นะคะคือสวทสุราษฎร์ธานี
ครับ
ขอแก้ตัวก็คงไม่มีสิทธิ์
เห็นไหม เจอช่องง่ายมากเลย
ก็
มันรับช่องชัดมาก
ถูกแล้ว
รอบีกัส
จะทำยังไงถ้าอยากกินกาแฟที่มีส่วนผสม
เลื่อนนิดเดียวก็เจอช่องเลย ถี่ยิบเลยเนี่ย ไอ้คือคือคือเนี่ยคือช่องนะ
เอาเลยเวลาใคร
ผมไม่ได้ละเอียด เนี่ย อันนี้ปั่นไฟไว้นะ ยังไม่ได้ใส่แบต
เธอชอบใบเล็ก
อ่า
หรือว่าใบ
เป็นการ
ช่อนหลังๆจะไม่ค่อยเปิดมีสถานีครับ จะมีช่อนหลังๆ ไกลๆนี้ อ่าแบตเริ่มหมด เพราะว่าปั่นนิดเดียวครับ เอาเป็นปิดก่อนนะครับ ปั่นสักแป๊บหนึ่ง
จนเห็นกับตาว่าเธอหลายใจ แอบเก็บใครไว้
อ๋อเมื่อกี้มันจะแบตหมด
แล้วก็ต้องแนะนำว่าให้เป็นการค่อยๆ
ช่วงหลังๆจะไม่ค่อยมีสถานีเนาะ มีช่วงนี้ไปแล้ว
แล้วไขมันที่มีอะ
ก็ เอ เอ็ม เอ เอ็ม นะ
ตัวนี้แหละ โอ
เอ เอ็มก็รับชัด
้ดีอกดีใจ
อ่ามีไฟฉายด้วยตัวนี้ ไฟฉาย อ่าเปิดไฟฉายได้เปิดไฟได้ นี่นะ นี่ไฟฉาย แล้วก็มีช่องเสียบ เอ่อ นะครับ รุ่นนี้ทำในในไชน่านะแต่เป็นโซนี่แท้ อ่า ถ้าเราเลื่อนนี้ก็เป็นฐาน ไม่มีฐาน ลองใส่ฐานดู ฐานก็เป็นฐานชาร์จของ Eneloop หรือใส่ฐาน สาม เอ ทั่วไปได้เลย เนี่ยครับ นี่คือระบบฐาน ก็จะใช้งานได้ยาวนานมากเพราะไม่ไม่ค่อยกินแบตครับ ถ้าเราบัตรไปที่ปั่นไฟก็อันนี้ อันนี้ถ่าน นะ ไฟก็จะสว่าง เหมือนกัน นี่ ครับ อันนี้ขนาด เอ เอ็ม นะเนี่ย เอ เอ็ม เสียงใสมาก เอ เอ็ม นะ ไม่น่าเชื่อ เอ เอ็ม เสียงอย่างนี้ อ่า เอฟ เอ็ม มั่ง
แต่ละหมายเลขเนี่ยก็เป็นไปอย่างเข้มข้นกันเลยทีเดียวครับ
มันรับได้ถี่มากเลย
ศูนย์ประชาสัมพันธ์
ตาม
อ่า
ก่อนจะต้องนอนร้องไห้
เสียงชัดมาก
มากกว่าที่เคย
อ่ะปิด สภาพสมบูรณ์มากครับ ไว้ที่ติด